ด่วนที่สุด เขมรออกมาอัดคลิปประจานประเทศตัวเองอีกแล้วครับผม บอกว่าหลังจากที่ไทยปิดด่านเป็นถาวร สินค้าเขมรนำออกไม่ได้ ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะ ตอนนี้เต็มอยู่หน้าศาลหรือว่าหน้าสถานทูตอะไรสักอย่างนะครับ บอกได้เลยนะว่าแทบจะถมที่ที่นั้น บอกได้เลยว่า โอ้โห นี่แหละครับ เก่งใช่ไทย พอไทยเอาจริง ผักทองบอกว่า สินค้าของไทยนี่ไม่ต้องการ ไม่ต้องอะไรสักอย่าง ทีนี้คุณจะไปขายให้ใครนะ ไปขายที่ไหนเขาก็ไม่ให้ไปนะ แม้แต่จีนเวียดนามเขาก็ไม่ให้ไป เขาไม่ให้ส่งข้าวนำเข้า ไทยเขาก็ไม่ให้นำเข้า อ้าว ทีเนี้ยเขมรกินหมากผักทองกันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับ ทีเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมคลิปด้วยกันนะครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรนะครับ เขาจะทำยังไง คนเขมรนะไม่พอใจที่ไทยปิดด่านนะครับ
សាច់លើងលោ
โอ้โห
បកចោល
เต็มหน้าราชการเลย โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับ เป็นยังไงล่ะครับทีเนี้ย เก่งนัก เก่งหนา เก่งใส่ใครไม่เก่ง ปากดีใส่ใครไม่ปากนะ อวดดีใส่ใครไม่อวด อวดใส่คนไทยนะ พอไทยเอาจริง ขายออกไม่ได้ สินค้าของเขมร ชาวบ้านก็เดือดร้อน ไม่มีที่จะขาย แม้แต่ข้าวกินยังขายไม่ได้ คิดดูสิครับ พอไทยไม่ให้นำเข้ามาปุ๊บ สินค้าทุกอย่างของเขมรคือเอาไปเททิ้ง นะ เอาไปเททิ้ง ขายไม่ได้นะ กิโลละ 800 ถึง 1,000 เรียล โอ้โห มันจะถูกขนาดนี้เลยเหรอครับ ไหนบอกว่าประเทศเขมรนี่เจริญนักเจริญหนา รวยนักรวยหนา ไม่ต้องการสินค้าของไทย และนำเข้าจากประเทศไทยไม่ต้องการ นี่ครับ พอเห็นปุ๊บ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่สาวเขมรออกมาอัดคลิป ที่ข้าวไม่มีราคา เสียค่าปุ๋ย เสียค่ายา เสียค่าขนส่ง เสียค่ารถเกี่ยวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
ชาวนาจากจังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา เธอระบายถึงความทุกข์ยากที่ต้องเผชิญกับราคาข้าวที่ตกต่ำอย่างมาก เหลือเพียง 900 ถึง 1,000 เรียลต่อกิโลกรัม จนไม่มีใครรับซื้อ ทำให้ต้องขนข้าวที่เกี่ยวแล้วกลับไปเก็บและตากเองที่บ้าน ทั้งที่ต้องลงทุนไปกับค่าปุ๋ย ค่าจ้างรถเกี่ยว และค่าขนส่งที่สูงมาก สถานการณ์นี้สร้างความเดือดร้อนและความลำบากอย่างยิ่งให้กับชาวนากัมพูชา
นี่ครับ เป็นไงล่ะครับ เดือดร้อนไหมครับ นะ เก่ง นี่แหละครับ คนเขมรเขาเก่งจริงๆ นะ เก่งนี่คือสุดยอดเลยนะครับ ผมนับถือเลยว่าคนเขมรเนี่ยเก่ง แม้แต่ผู้นำของประเทศของเขานะ ยังเก่งเลย เขาเอาตัวรอดนะ ผู้นำประเทศของเขานะ เขาเอาตัวรอดได้ แต่ประชาชนไม่มีปัญญาที่จะขายได้นะ สิ่งของทุกอย่างคือเอาไปขายที่ไหนไม่ได้นะ สุดท้ายมาเดี๋ยวก็ประท้วงกันอีกนะ เดี๋ยวก็จะกินกันเอง เดี๋ยวจะฆ่ากันเอง แกล้งกันเอง แล้วทีเนี้ยเขมรคอยดูนะ ผลกระทบมันเนี่ย มันเห็นชัดๆ เลยนะว่ามันเห็น เวรกรรมนี่มันเห็นจริงๆ เลยนะ ที่เขาทำ ที่คนเขมรทำแล้วมันย้อนกลับไปหาคนเขมรเนี่ยนะ ทำกับประเทศไทยเนี่ย เวรกรรมนี่ไม่ต้องรอชาติไหนหรอกครับ รอชาตินี้แหละครับ ทำชาตินี้ เห็นชาตินี้ บอกได้เลย แม้แต่ประเทศอื่นเขายังไม่ยอมรับเลยว่าสินค้าของเขมรนี่คือไม่เอา คือแบนหมดเลยนะ ทุกประเทศแบนสินค้าของเขมรนะ เห็นไหม เอาผักทองไปโยนทิ้ง โยนทิ้ง บอกว่า อุ้ย ชาวเขมรมีตลาดนงตลาดนัดขายดีอย่างงู้นอย่างนี้ มีฟักทงฟักทองเอาไปขาย อู้ ได้ราคาดี พอสุดท้ายมา ข้างถนนนะ ข้างห้องการ ข้างสถานที่ที่ตรงตั้งอยู่ตรงนั้นนะ สถานที่การทำงานของราชการนะ คิดดูเอานะ เริ่มจะถมแล้วนะ เริ่มจะเอาไปกอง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 ขึ้น น่าจะถมข้าราชการตรงนั้นละนะ ไม่มีตังค์ ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวก็ประท้วงดิ ประท้วงฮุนเซนดิ ฮุนมานิตดิ คุณมานีดิ ไปประท้วงดิ เขมร ไปท้วง ไปประท้วงเอา มาขอร้องให้คนไทยเปิดด่านดิ มากราบสวยๆ กราบงามๆ ขอร้องดิ บางทีคนไทยอาจจะใจดีก็มีนะ บางทีคนไทยอาจจะเห็นใจว่า เออ น่าสงสารพวกมันว่ะ เออ เขามากราบสวยๆ เนาะ หรือว่าถือกระเช้าสักคนละไม้คนละมือมาขอร้องให้คนไทยเนี่ยเปิดด่านให้ แล้วก็ได้นำสินค้าของไทยเนี่ยเข้าไปในประเทศเขมร หรือว่าเอา จะได้มีรายได้กันเนาะ เออ ลองไปคุยกันดิ คนเขมรนะ ลองไปคุยกันว่าจะเอายังไงดีกับฮุนเซน ฮุนมานิต ฮุนมานี หลังจากคนที่ทำงานอยู่ประเทศไทยกลับไปปุ๊บ เงินบาทก็ใช้ไม่ได้ ฮุนเซนก็บอกให้ หลอกให้เอาไปแตก ไปแลกเป็นเงินเรียว เป็นไงล่ะครับทีเนี้ย เงินเรียวก็ไร้ค่า เงินบาทฮุนเซนเก็บนะ เงินบาทฮุนเซนเก็บ เงินเรียวซื้ออะไรก็แทบไม่ได้นะ ข้าวกิโลละ 800-900 เรียว สูงสุด 1,000 เรียว โอ้โห ตกกี่บาทนี่ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ย ฮะ พี่ๆ น้าๆ คนไทยทุกคนครับ หรือไม่ว่าจะคนไหน ลองคิดดูซิว่ามันตกเป็นกี่บาทนะ ว่า 900 กิโล ข้าวกิโลหนึ่ง ต่อ 900 800 เรียว ถึง 1,000 เรียว แล้วตกเป็นเงินบาทเป็นกี่บาท ซื้ออะไรได้บ้างนะ ผมอยากรู้ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ ซื้ออะไรได้บ้าง ข้าวไม่เป็นราคา ข้าวเขมร ผักทองเขมรทิ่มละยะเทอะเลอะเทอะไปหมดนะครับ คลิปนี้ก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากพี่ๆ คนไทย ไม่ว่าอยู่ไทย คนไทยหรือว่าต่างประเทศอยู่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะ ขอบมุกขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสมหมายด้วยครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีครับผม